สวัสดีครับทุกคนสวัสดีต้องบอกว่า สบายดีเนาะเพราะว่า อาจจะมีพี่น้องนะครับที่ เป็นพี่น้องชาวสปป.Lao นะครับก็อาจจะรับชมอยู่ด้วยนะครับก็ ช่วงนี้ผมได้ reaction เนี่ยเพลงของ พี่น้องฝั่ง Lao นะครับเยอะมากเลยแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าผมต้องสงสัยต้องหัดพูดภาษา Lao ด้วยนะครับก็จริงๆเนี่ยก็พูดได้นิดหน่อยเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนเหนือนะเป็นคนเชียงใหม่ครับมันก็เลยทำให้ผม พอจะเข้าใจภาษาอีสานแล้วก็ภาษา Lao ด้วยก็เป็นภาษาที่น่ารักนะน่ารักมากเลยแล้วก็วันนี้ผม จะมา reaction นะครับ ส่วงเมาสิเชาไห้แน่เป็นเพลงของคุณ Thun นะครับ Thun Entertainment เนี่ยผมก็เข้าไปดูเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่ว่า เรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่า เวลาดูแล้วผมรู้สึกยังไงนะครับผมจะรู้สึกยังไงผมจะวิพากษ์วิจารณ์ตรงไหนนะครับตรงนี้ก็ยังไงแล้วก็ทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับว่าผม มองในมุมของผมแล้วกันว่าผมมองว่ามองยังไงรู้สึกยังไงกับเพลงนี้นะครับโอเคครับเนี่ยเราไปฟังพร้อมกัน ก่อนอื่นผมเปิดตัวมาผมเอ๊ะผู้ชายคนนี้น่าคุ้นๆเอาอีกแล้วครับคุณแบกึกขวัญใจของทุกคนนั่นเองขวัญใจผมด้วยนะผมก็เป็น FC เขาอยู่นะครับก็ คุณแบกึกเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมดูแล้วผมสงสัยอยู่นิดนึงช่วงที่ sound มัน drop ลงไปเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะตั้งใจให้มัน drop ลงไปแล้วค่อย มีเสียงพิณใช่ไหมฮะเสียงพิณขึ้นมาอีกทีอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับหรือว่าทาง เจ้าของ MV เขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ
ก็แน่ว่าเจ้านั้นทิ่มกันไปบ่ฮู้ซา บ่คิดสิว่าผู้ใดสิเจ็บไผสิตายบ่คิดรู้ตนผู้ที่นั่งห้องไห้กินเหล้าเบิดไหเพื่อลืมเจ้าไปก็คือเก่า บ่อยากสิเว้าดอกยานน้ำตามันสิไหล เป็นเจ้าสิไปก็ขอให้เจ้าโชคดีบ่ต้องเป็นห่วงดอกว่าไอ้คนคนนี้มันเจ็บอีหลีบ่ต้องสนบ่ต้องถามบ่เป็นหยัง อ้ายบ่ทันตายดอกบ่ต้องห่วงอ้ายยังหายใจได้ เจ้าอยากไปกลับไป บ่เป็นหยัง ฟังอ้ายเด้ออีหลาถ้าเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมากะหายบ่ต้องเป็น ห่วงสิปุงปวงกะสร้างมันเท่าอันนี้แหละเนาะนะคนอกหักผู้ใดสิยิ้มเป็นบ้าติอยากจบกับพ่อซ้ำนี้สิคิดยังหลายน้ำคนคน เก่าส่วงเมาอ้ายสิเศร้า ไห้ โอ้ โอ้ โอ้
เนี่ย อันนี้ขอโทษนะครับผมดูผมข้องใจมากผมอยากเห็นหน้าน้องคนนี้แต่ว่าผมไม่เห็นไงผมก็เลยรู้สึกแบบเอ๊ะใครวะดูดีอะดูดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกแบบ นะ เอาเป็นว่าผมดูมาเนี่ยน่าจะครึ่งครึ่งนะครึ่งครึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยภาพที่เป็นขาวดำอะครับก็เขาพยายามจะสื่อย้อนให้เรารู้สึกว่ามันเป็นภาพเก่าอะครับเป็นภาพแบบในอดีตอะไรเงี้ยที่ เขา เคยพบเจอมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสื่อในเชิงที่แบบว่าจะเป็นภาพนะครับที่ให้เราเห็นนะครับแต่จริงๆผมอยากรู้ว่าน้องคนนี้ <laughs> เขาเป็นใครนะ เพราะว่าดูดีนะดูดีชอบไลค์
โอ้โอ้โอ้ บ่เป็นหยัง อ้ายบ่ทันตายดอกบ่ต้องห่วงอ้ายยังหายใจ ได้ เจ้าอยากไปกลับไป บ่เป็นหยัง ฟังอ้ายเด้ออีหลาถ้าเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมากะหายบ่ต้องเป็น ห่วงสิปุงปวงกะสร้างมันเท่าอันนี้แหละเนาะนะคนอกหักผู้ใดสิยิ้มเป็นบ้าติอยากจบกับพ่อซ้ำนี้สิคิดยังหลายน้ำคนคน เก่าส่วงเมาอ้ายเด้ออีลาถ้าเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมากะหายบ่ต้องเป็น ห่วงสิปุงปวงกะสร้าง
คือเอาอย่างนี้ ตอนนี้ผมดูมาในระดับหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเพลงอ่ะบอกตรงๆนะครับว่าเพลงอ่ะเพราะมากนะครับเพลงดีมากแต่ผมมองว่า MV น่าจะเป็น MV ที่แบบสร้างความสนุกสนานไปนะครับซะอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเพลงอ่ะมันสื่อด้วยเนื้อหาของความเศร้าที่ผู้หญิงเขาทิ้งไปนะแล้วผู้ชายก็จะดื่มเหล้าอ่ะ แล้วพอดีแบบ น่าจะเป็น character ของคุณแบกึกด้วยนะครับคุณบิ๊กใหญ่นะครับที่มันทำให้ว่ามันเป็นเขาเป็นคนตลกอ่ะเวลาทำ MV ตลกหรือว่าทำอะไรเขาแสดงดีมากเลยนะผมดูเนี่ยการแสดงออกด้วยสีหน้าการแสดงออกด้วยตัวของเขาเนี่ยเหมือนคนเมาเขาก้มหน้าอยู่ตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะคือแสดงถึงความเสียใจเขาแสดงดีมากเลยอันนี้ผมขอชื่นชมนะชื่นชมเลยแล้วก็อีกอย่างอ่ะเพลงเขาเพลงมันเพราะมากนะคือถ้าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมเลยนะส่วนตัวจริงๆเลยนะถ้าผมทำ MV นี้นะ ผมจะต้องทำให้มันเศร้าให้มันรู้สึกมันเจ็บมากที่สุด เจ็บอะแบบเจ็บจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มัวแต่ดื่มเหล้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมถ้าผมจะทำนะผมต้องทำให้มันเศร้ากว่านี้แต่อันนี้จะตลกไปหน่อยโอเค
มันเท่าอันนี้แหละน้องแน่คนอกหักผู้ใดสิยิ้มเป็นบ้าติอยากจบกับพ่อซ้ำนี้สิคิดยังหลายน้ำคนคน เก่าส่วงเมาไอสิเศร้า ไห้ โอ้โอ้ โอ้
ฟังอ้ายเด้ออีหลาเจ้าคิดว่าบางนั้นมันดีก็ให้เจ้าฝ่าวหนีไป แค่มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมาก็หายบ่ต้องเป็นห่วง
เอาตรงเมื่อกี้นะผมชอบอารมณ์ของคนที่มันเศร้าเนาะแล้วเพื่อนๆก็ร้องเพลงเหมือนปลอบใจเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ผมชอบ feel นี้นะคนที่แบบร้องสดๆอ่ะแล้วก็มันได้บรรยากาศดี
ลุกมันลุกมันลุกลุกลุก
ตื่นลุกลุกลุก ລຸກ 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 ມາລຸກແມ່ນະ ລຸກແມ່ ລຸກແມ່ ເອົານະ ມາສາດໃສ່ມັນນະ ເອີ ໂອ້ຍ ເຫັນດິ ເຫັນດິ ນີ້ ນີ້ ມັນເຊົາໄຫ້ແລ້ວ ມັນເຊົາໄຫ້ແລ້ວ. ຢ່າລະເບຍມັນແມ່ ຊິແທ້ມັນກິນມັນຊິໄຫ້ນະ.
ฟังอ้ายเด้ออีหล่า คันเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมาก็หายบ่ต้องเป็นห่วง
สนใจอ้าย โอเคครับก็จบไปนะครับเพลง ส่วงเมาสิเชาไห้นะของคุณ Thun นะครับก็อันนี้ผมแบบมองโดยรวมนะครับโดยรวมเนี่ยผมมองว่าโอเคนะมันก็ถ่ายทอดได้ดีนะแต่คุณแบกึกเนี่ยเศร้าทั้ง MV เลยนะครับดูแบบเมาทั้ง MV เลยแล้วก็ ส่วนเสียงร้องของคุณ Thun กับ คือมันร้องดีจริงๆครับแต่ MV ก็จะถ่ายทอดไปในความแบบสนุกสนุกตลกโปกฮาหน่อยนึงนะครับแต่จริงๆผมอยากให้มันเศร้าอย่างนี้อยากให้มันแบบ ความมันสะท้อนมันต้องแบบมีกระบวนการที่ยังไงแต่ว่าเพลงอ่ะดีมาก บอกเลยว่าเพลงดีมาก คำร้องทำนองเนื้อหาดีมากนะครับถึงผมจะเป็นคนไทยนะผมก็มองว่าเพลงมันอ่ะ มันถ่ายทอดได้ดีนะอย่างเช่นเขาก็บอกว่า คนเศร้าอ่ะมันจะยิ้มได้ยังไงล่ะ คนมันเศร้าอ่ะคนมันเศร้ามันจะยิ้มได้ยังไงนี่ก็ใช่ก็จริงนะฮะหลายๆอย่างนะแต่ว่า ผมติดใจ MV อะถ้าแบบผมทำผมจะเศร้ากว่านี้เอาให้มันแบบโอ้ยเจ็บจี๊ดๆเศร้าๆแบบเศร้าไปเลยไม่ตลกอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมจะแบบนั่นนะถ้าผมทำนะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับยังไงแล้ว ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับมันเป็นการ reaction มันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นวิจารณญาณของผมนะดีไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะขออภัยด้วยก็ไม่รู้ว่า คนที่มองเขาจะมองมุมไหนนะครับแต่ว่าผมมองมุมนี้นะครับแต่เพลงอ่ะเนื้อหาดีมากมากจริงๆนะครับแต่ MV เนี่ยผมจะทำให้มันเศร้ากว่านี้ถ้าผมทำนะ เพลงอ่ะดีมากฟังแล้วแบบ มันฟังสบายนะผมรู้สึกฟังแบบสบายทำนองเนื้อหามันก็เศร้ามันก็ก็ดูดีนะครับแต่ว่าบางทีเวลาเราฟังอ่ะเราก็จะติดไปดูใน MV ไงมันก็ทำให้เรารู้สึกคิดอะไรหลายอย่างเนาะมันก็จะถ้าเลือกจะฟังแต่เพลงอ่ะผมว่าผมชอบนะผมชอบเพลงมากเลยผมชอบจริงๆโอเคครับไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ